เลขสวค่ะเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะสวที่โหวตให้80บวกๆตัวเลขมาแค่13เองค่ะอาจารย์อะไรทำให้ตัวเลขห่างขนาดนี้อาจารย์คะ
เราหายไป 67 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
80ลบ13 67หายไปไหนได้มาแค่13เมื่อคืนหลังจากที่เราทำรายการเสร็จแล้วผมก็ดูตลอดครับเมื่อคืนที่อเมริกาคือทั้งวันที่นู่นและหลายคนในอเมริกาหลายเมืองนะครับผมเข้าใจว่าเป็นหมื่นๆคนนะครับติดตามชมอาการถ่ายทอดสดอย่างใกล้ชิดแล้วก็ดูจนถึงตอน5โมงเย็นของเมืองไทยเราก็รับได้ข่าวกันมาจากเมืองไทยทางนี้ก็เช็คไปกับทางครอบครัวของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ไม่มาประชุมคือขาดประชุม
ค่ะ
แล้วก็ท่านที่งดออกเสียงนะครับโดยเฉพาะในวุฒิสภานะครับข้อมูลเราได้มาก็คือว่าตรงกันหลายคนนะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องของที่เราเคยพูดกันเมื่อวานว่าไอ้1%ที่เราจะพลาดก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวไฟฟ้าดับหรือวิชามาร <laughs> ก็รู้อยู่แล้วครับว่ามีการครับผมตกลงก็คือว่ามีความกดดันนะครับแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเขากดดันกันยังไงทีนี้พวกที่งดออกเสียงแล้วก็พวกที่
อันนี้ไปตกข้อไหนคะ
ขาดประชุมนะครับใน แง่มุมที่เรามองเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นสิ่งที่น่าไม่น่ายกย่องนะครับพูดกันตรงๆว่านี่ก็คือรุ่นพี่รุ่นน้องของผมทั้งนั้นนะครับหลายท่านที่อยู่ในสภาวุฒิสภาก็ขอ เรียนตรงๆว่าผิดหวังกับท่านนะครับที่ว่าผมว่าทางอเมริกาเราผิดหวังไม่ได้ผิดหวังกับผลของที่ออกมานะครับแต่ผิดหวังกับหลายท่านที่เราคิดว่าจะ เห็นชอบแต่ท่านเปลี่ยนใจในแทบจะวินาทีสุดท้ายตอนนี้เราก็เหมือนกับที่ท่านเลขาพรรคก้าวไกลแล้วก็หลายคนพูดนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องของมาตรา112นั่นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเป็นเกมเราก็วิเคราะห์อย่างนั้นเช่นกันครับขอยืนยันว่าเรื่องของ112เมื่อวานนี้เป็นแค่ละครเท่านั้นเองเพราะว่าจุดประสงค์จริงๆของ112แล้วไม่ใช่เรื่องของที่เป็นเรื่องของการไปละเมิดสถาบันหรือเป็นอันตรายอะไรมันเป็นถ้าเกิดว่าเราเคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็ต้องทุกอย่างนะครับต้องมีการปรับปรุงได้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็บอกเราบอกว่าปรับปรุงอะไรไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเขาก็ขัดแย้งย้อนแย้งกันตลอดงั้นผมคิดว่าไอ้67เสียงที่หายไปก็เกิดคำตอบคือว่าเป็นความกดดันหรือเป็นวิชามารในช่วงสุดท้ายทีนี้ผมเรียนเมื่อวานว่าเราเช็ค2ชั่วโมงก่อนที่เราคุยกันนะครับตอนเช้าตรู่ว่ายังใจว่าจะได้80เสียงขึ้นแล้วผมก็เหมือนกับทางผู้นำพรรคก้าวไกล3ท่านที่ยืนยันว่าครบแล้วครบแล้วใช่ไหมครับ80เสียง เรื่องผลประโยชน์ครับผมพูดว่าสำคัญที่สุดที่พรรคก้าวไกลไปสะกิดเขานะครับเป็นภัยต่อพวกเขาคนที่มากดดันก็คือเรื่องคอร์รัปชัน
ครับคืออาจารย์
ไม่ใช่เรื่องอื่นครับคำเดียวนะครับจำไว้เลยครับที่ผมพูดแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาวนะครับ ถ้าพรรคก้าวไกลได้มาเป็นรัฐบาลนะครับยิ่งเร็วยิ่งอันตรายต่อขุมทรัพย์ของหลายคนนะครับกลุ่มของนายทุนอุตสาหกรรมผูกขาดต่างๆนะครับตอนนี้มีหลักฐานไม่ใช่เพียงแค่เรื่องข่าวลือนะครับองค์การระหว่างประเทศหน่วยกิจกรรมต่างๆแล้วก็ภาครัฐต่างๆอาจจะถึงศาลอาญาระหว่างประเทศผมเคยย้ำไปแล้วนะครับว่าระมัดระวังให้ดีไม่แน่นะครับนักการเมืองไทยบางท่านอาจจะสลับคุณทักษิณไปอยู่ข้างนอกแล้วคุณทักษิณกลับมา อ๋อมันก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าสวตอนนี้ยังไม่ได้รับการกดดันจาก ประชาชนคือเมื่อวานนี้ที่พูดกันว่า14ล้านเสียงไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่นะประชากรไทยมี67ล้านเนี่ยเป็นการเลือกคำพูดมาเล่นให้คนที่ไม่มีความเข้าใจเรื่องการเมืองฟังนะครับ